IKEA แบรนด์เฟอร์นิเจอร์ประกอบเองได้ง่าย จากประเทศสวีเดน เข้ามาพร้อมลุยสาขาใหม่ในกรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ และสาขาใหม่นี้จะกลายเป็น IKEA Store ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยคริสเตียน ลอยเคีย กรรมการผู้จัดการของ IKEA ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เผยว่าในสาขามะนิลาแห่งนี้ จะมีพื้นที่ใหญ่เท่ากับสนามบาสเกตบอล 150 สนาม วัดพื้นที่ราว 65,000 ตารางเมตร ซึ่งโดยปกติแล้ว สาขาทั่วไปของ IKEA จะมีพื้นที่อยู่ 35,000 ตารางเมตรเท่านั้น ใช้งบลงทุนกว่า 7,000 ล้านเปโซ หรือ 4.4 พันล้านบาท สร้างสตอร์ที่จะมีผลิตภัณฑ์ของ IKEA กว่า 9,000 รายการ ทั้งนี้ยังรวมไปถึงการว่าจ้างพนักงาน พนักงานคอลเซ็นเตอร์ และฝ่ายอีคอมเมิร์ซอีกกว่า 500 ตำแหน่งเลยทีเดียว เริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่ IKEA คลับฟิลิปปินส์ มันตลกดีที่ IKEA ในฝั่งตะวันตกเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ราคาถูก แต่ในเอเชียทุกคนกลับมองว่ามันหรูหรา ขอแสดงความยินดี ฟิลิปปินส์ IKEA เป็นบริษัทที่ดีที่สุดในโลก ฉันหวังว่ากัมพูชาจะได้มาสักอัน ความรักจากเวียดนาม ในอนาคตฉันอาจจะไปฟิลิปปินส์ ไม่เพียงแต่ใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์ แต่มันใหญ่ที่สุดในโลก ห้างที่โดดเด่นของเอเชียอารีนา ดีนะฟิลิปปินส์มี IKEA พวกเขาได้สร้างในตำแหน่งที่ผิด ทำไมคุณถึงสร้างร้านเฟอร์นิเจอร์ราคาถูก ใกล้กับโรงแรม 5 ดาว ขอบคุณ IKEA ดีและยิ่งใหญ่ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ